เตรียมเฮสัปดาห์หน้าเคาะวันจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มหนึ่งเดือน รับอีก ห้าพัน บาท จะเคาะจ่ายหลังจากวันที่จ่ายเงินกลุ่มเปราะบางเรียบร้อย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายสุนี Channel นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาข่าวนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของทางช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็จะมาสรุปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับข่าวการจ่ายเงินอีกหนึ่งเดือนของเราไม่ทิ้งกันนะคะ รับเพิ่ม ห้าพัน บาทนั้นนะคะ ภายในอาทิตย์หน้านะคะ จะมีการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางอีก สามพัน บาทนะคะ ก็จะได้แก่เด็กแรกเกิดถึง หก ปีนะคะ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ก็คือจะจ่ายครั้งเดียวเลยนะคะ สามพัน บาทนะคะ หากจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางไปแล้วนะคะ จะได้รับเงินกันครบถ้วนทุกคนนะคะ ทางรัฐบาลและกระทรวงการคลัง ก็จะทำการเคาะมาตรการอื่นๆช่วยเหลือประชาชนต่อไป ซึ่งตอนนี้มีข่าวมาว่าจะเปิดโครงการเป็นรอบที่สองด้วย เนื่องจากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันของทางรัฐบาลยังไม่ปิดให้บริการนะคะ และปุ่มต่างๆนะคะ อย่างเช่นปุ่มลงทะเบียนใหม่จะเพิ่มมาตอนไหนก็ได้นะคะ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ นายกนำทีมเข้าประชุมครม.นะคะ โดยเน้นเคาะช่วยเหลือเยียวยาประชาชนนะคะ หลังจากที่ตอนนี้แล้วก็ที่ผ่านมานะคะ สภาวะเศรษฐกิจในประเทศนะคะ ไม่เป็นไปตามที่รัฐบาลคาดหวังไว้นะคะในการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนนะคะ ซึ่งในตอนนี้จะให้ลงทะเบียนใหม่หรือจ่ายเพิ่มคนเก่าอีกหนึ่งเดือน หรือให้คนใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนได้ลงทะเบียนรับเงินเพิ่มอีกด้วยนะคะ ถึงอย่างไรนะคะ ก็ขอให้รอเคาะในที่ประชุมก่อนนะคะ นายกยืนยันนะคะ ว่าจะนำเรื่องนี้นะคะ เข้าที่ประชุมครม.อย่างแน่นอนนะคะ และหลายฝ่ายจะเห็นชอบด้วยหรือไม่นั้นนะคะ ก็ต้องรอลุ้นแล้วก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ ก็มาสรุปข่าวนี้นะคะ เตรียมรับเงินเยียวยาเพิ่ม ห้าพัน บาทนะคะ พร้อมพิจารณาและก็ขยายพรกฉุกเฉินไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม นี้นะคะ รวมไปถึงกลุ่มเปราะบางนะคะ หากรับเงิน สามพัน บาทไปแล้ว ก็จะไม่สามารถรับเงินช่วยเหลืออะไรเพิ่มอีกนะคะ นอกจากจากว่ารัฐบาลนะคะ จะมีการเพิ่มมาตรการช่วยเหลือของกลุ่มเปราะบางนะคะ ส่วนกลุ่มที่เพิ่งจ่ายเงินไปนะคะ ล่าสุดก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนนะคะ ที่จ่ายไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคน แต่ยังไม่มีการสรุปข้อมูลนะคะ ว่าจ่ายใครไปแล้วบ้าง จ่ายครบไปแล้วหรือยังนะคะ ยังไม่มีการสรุปนะคะบอกแค่เพียงว่าจ่ายบัตรคนจนแต่บางคนนะคะ เข้าหลักเกณฑ์เรียบร้อยนะคะ แต่ไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ เงินไม่เข้าบัตรคนจนนะคะ ไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรเลยจากทางภาครัฐนะคะ แต่มีบัตรคนจนนะคะ แต่ทำไมเงินไม่เข้านะคะ ก็ต้อง รอรัฐบาลนะคะ ออกมาสรุปออกมาชี้แจงกันต่อไป หัวข้อข่าวคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ